หวัดดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม ตอบกูสิไอ้สัส เอ้ยโย่ดีผมGURITARวันนี้ก็เหมือนเดิมเราอยู่ใน เกม Free Fire อันนี้แล้วก็จะสุ่มไปกวนตีนคนเล่นดีกว่าวะเนื่องจากแบบปั่นดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกวนส้นตีนเขาเล่นเลยดีกว่า let's go กดเอาออกซ้ำเฮีย ออกเลย เฮ้ยแดงสองดาวแบกกูได้ไหม เฮ้ย ตอบกูหน่อยดิ ผมเองมิกกี้เมาส์ ไปสามคนเลยเหรอ ไปสามคนเหรอ คิดว่าจะไหวเหรอ เฮ้ย ปืนชมพูอะเอามาจากไหนวะ เฮ้ยจะรั่ววะเดี๋ยวไปตอนเล่นเลย let's go เฮ้ย เฮ้ย มึงจะยิงอะไรกันนักกันหนาวะ มึงจะยิงอะไรกันนักกันหนาวะ เฮ้ย ลงไหนลงไหน
ไปตรงนั้น
โอเคจัดไป ตายหมดแน่พวกมึงไป ไปไป ตายหมดแน่ เฮ้ย ไม่ตอบกูเล่า
ไปตรงนั้น
เฮ้ย ไม่ตอบกูหน่อยดิ มึงเป็นใบ้เหรอ เดี๋ยวเราไปล่ามันเลยดีกว่า เฮ้ย เจอปืนแล้วเว้ย โอ้ พอแล้วพอแล้วเจ็บพอแล้วเดี๋ยวเราไป พอแล้วเราปั่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เข้าสู่โหมดแบบ จริงจังบ้างแล้วกัน อือหือ มันมีปืนเลย เดิน วงฟ้าเหรอวะ เฮ้ยมีคนโดนลมวะเจอละ ล่อแม่งก็เลย ไม่โดนไม่โดน ล่วงมานะ
อืม
คุมกำเนิด โอ้ย นี่ วี โอ้ยโอ้อุ้ยตาย เจอเจอเจอ เฮ้ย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  ในบ้านอะ เล่นเลยเล่นเลย เฮ้ยกระสุนก็มันมีเว้ย
นั่นแหละ
โอ้โห หน้ากูเลยเหรอเนี่ย
อืม
เอ้าเก็บไปได้ไหม มันไปไหนวะ เอากระสุนเบิดโอ้ เอ้ยเก็บให้หน่อยดิ
ล่างเลย
เฮ้ย โอ้ย บอกบอกยิงให้กูละมึงหลบกันให้อย่างวะ กระสุนเบิดเนี่ย โอ้ โอ้ยตายตาย ทันไหมเนี่ย เอ้ยทันอยู่
Thanks.
มีก่อน โอ้ยาก็บ่มีโอ้โห ซุย นอกเองนะนัดนึงอะ แพ้ โอ้ยตายตายตาย โอ้แล้วก็เดินผ่านโอ้ สมควรละ ไม่แปลกใจเลยเขาว่าไก่อะ โอ้ฟาวเดอร์นั่นนะ มีกุญแจบ่
อืม ยังไม่มี
โอ้ นัดเดียวน็อกเลยเนี่ย เฮ้ยกูขอยาหน่อยเว้ย โอเค
อดไปตรงนั้น
โอเคโอเค สกาแดงแล้วแรงมั้ยเนี่ย สกาแดงมันแรงวะ
เดี๋ยวจะอัพเลย
เออว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ว่ามีคนมาหรอวะเอ้านอนบ่ได้อีก
ตรงนี้โต้ตอบได้
เจอกูเลยครับเจอกูเลยมาสกาแดงไม่แรงได้ไง มันจะมันเกี่ยวป่าวะเนี่ย ปืนเช่ามาถูกๆเออเนี่ยมันสมกับเป็นสายเติมด้วย อันนี้อย่าง ปืนเดิมๆ โอ้โห มามาเลยมาเลย นี่เนี่ยวะล่ามเลย เปิดเมืองล่ามเลย เนี่ยดูดิจีปะ มาเปิดเมืองล่ามันเลยโอ้ยปืน อืม เอา มิกกี้เมาส์มาแล้วมิกกี้เมาส์
เอารถลงของ
แล้วมึงขับอะไรอุ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เออเดี๋ยวปืนเนี้ยอยากได้ skin ปืนว่ะ อยากให้ เอฟ ซี คอยสนับสนุนหน่อยดิ เติมจากพันหนึ่งนี่ซุมของเล่นงี้ดิ มีบอมีบอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหบังตี้เลยว่ะ บังตี้เลยอะ
Double kill.
โอ้
มาดิ
Triple kill.
โอ้โหตีนึงเลยเหรอวะเนี่ยหรือเหมือนบวกกันอยู่วะ มาดิเฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน มึงมาดิเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ล้มล้ม ขวาก็มีนะ มึงมาดิมาดิ
ตาคนจริงระวัง
เดี๋ยววะ มากูไหมแม่ เฮ้ย โอ้โห มึงล่อนี่เลยเหรอมึงล่อนี่เลยเหรอ มึงล่ออย่างนี้เลยเหรอ
ไปตรงนั้น
ขอกระสุนก่อนนะโอ้โห
Dominating.
คนจริงไหวเฮียลดลงตึบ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 เลย โอ้โหมึงล่ออย่างนี้โอ้โหหลังก็มี
Unstoppable.
เออสวย แม่งล่อข้างหน้าข้างหลังเลยเมื่อกี้กูอะ
ไปตรงนั้น
ข้างมีข้างมี
ไหนวะ มาทุกทิศทางเลยเว้ยไอ้ก็ได้ โอ้
Rampage.
มันมันไม่หนับใจว่ะเฮ้ย จะไปไหนมันจะไปไหน ไม่หนำใจว่ะ
Killing spree.
มีอีกไหมมีอีกไหม มาดิ มีอีกไหมเฮ้ย อยู่ในหมดวะ โอ้โห เล่นสโลว์ซะ กระสุนกูจะหมดเลยเนี่ยอีกอยู่ในอีก ล้อมหน้าล้อมรั้วเอ้ย อย่าหวังว่าจะได้ลุกอ่ะ
Killing spree.
เรียบร้อยที่หนึ่งแน่มึง เรียบร้อยเรียบร้อยที่หนึ่งแน่
คิวเลยเนี่ย อีคิวเดี๋ยวให้เด็กเอา
อยู่ไหนไอ้ชายอยู่ไหนหมดวะ โอ้โหไอวอลก็เยอะเหลือเกินไม่กลาง กระเป๋าสองนี่นะเอ้ย
ไม่กลางกูจะไว้สนาวดิ
สร้างกำแพงได้อะ ตัวเดียว อยู่ไหนวะ มาดิวัยรุ่นอยู่ไหน ตัวเดียวเองโอ้ เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ สกาแดงไม่แรงได้ไงเดี๋ยวล่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอง เช่าเช่าสักปีนึงได้ไหมถาวรเลย
ชนะเอาเนี่ย
จบละใครเก็บ
ไปตรงนั้น
ยังยัง ชนะเอาละ มันตายหมด
วู้ฮู้ ใต้หมอกละมั้ง กูคือ อือหือ มิกกี้เมาอยู่นี่มิกกี้เมา มิกกี้เมา เฮ้ย
ไปตายเว้ยเจ้าของอยู่ปะ
ตาหน้านี่แจ้งบอกแบบระเบิดตัวเองทิ่มแล้วก็ เนี่ยหรอ โอ้ย ร้อยละ
ก็มันหัวว่ะ
ใครยิงว่าเบอร์สามนะ เยดโดยิงลม โอ้โหนี่คือ อันนี้คืออะไรเฮ้ยเฮ้ย
นะ
เรียบร้อย เฮ้ย ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดแชร์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า